49 ดังนั้นนายเลยรีบมาหาฉันตั้งแต่ไก่โห่ แคร์ฉันเหรอ เฟิงอี้ ฉันยังอยู่ นายอย่าไปได้ไหม ได้ ฉันจะอยู่ที่นี่ ไม่ไปไหนแล้ว ในมือนายเย็นมากเลย แต่ไหนแต่ไรมือเฟิงอี้ร้อนนี่นะ แค่วันนี้แหละที่เย็น <laughs> คนเวลาหิวมือเย็นเป็นเรื่องปกติ หืม เมียว เออ เจ้าตัวน้อย เมียว นายรู้จักแมวตัวนี้เหรอ แมวป่าตัวนี้ 2-3 เดือนก่อนเฟิงอี้คนนั้นเริ่มให้อาหารมัน นายไม่น่าจะรู้จักนะ ความจริงฉันก็บังเอิญฝันเหมือนกัน ในฝันมีความทรงจำอื่นๆผุดขึ้นมาน่ะ ความทรงจำของฉันอาจจะค่อยๆฟื้นคืนก็ได้ ยังไงฉันก็เป็นบุคลิกของผู้นำไม่ใช่เหรอ นายคิดเรื่องเมื่อก่อนออกแล้ว รวมถึงเรื่องที่นายถูกรถชน อาจจะนะ ฉันฟื้นคืนความทรงจำเป็นเรื่องดีไม่ใช่หรือไง หรือว่าจริงยังมีความลับที่ไม่อยากให้ฉันจำได้ล่ะ เจ้าตัวน้อย นายว่าแมวบ้านตัวนี้กับแมวป่ามีอะไรแตกต่างกัน แมวป่าวิ่งออกไปถึงจะไกลแค่ไหน ถูกรังแกยังไงก็ยังกลับมาจนได้จริงไหม มีบางคนคิดได้แต่งัวหายแล้วล้อมคอก แต่น่าเสียดายที่สายเกินไป น่าเศร้าจริงๆ เมียว เจียงเย่ เราเลี้ยงมันไว้เถอะนะ ไม่เลี้ยง เอ๊ะ น่ารักจะตาย ทำไมไม่เลี้ยง ตอนที่50 เอ้า วิ่งไปเองซะแล้ว ไปก็ดีแล้ว ฉันไม่อยากเห็นพวกสิ่งเก่าๆนักหรอก ต่อไปไม่ต้องให้กินแล้ว แมวป่ายังไงก็วิ่งหนีไปวันยังค่ำ เจียงเย่ไม่ชอบของเก่าสินะ งั้นคนเก่าล่ะ ฉันล่ะ พอพอ โตจนสุนัขเลียตูดไม่ถึงยังจะมาอ้อนอยู่ได้ ไปล้างจานไป ไม่หรอก นายชอบฉัน อย่านะ อย่าพูดเหลวไหลแบบนี้อีก นายก็ชอบฉัน หน้าแดงขนาดนี้แน่นอนเลยจริงไหม อาอี้ นายจะทำอะไร ฉันคิดถึงนายเจียงเย่ ได้ไหม นาย อาอี้ ฉันคิดถึงนายจะตายอยู่แล้ว ฉันรู้สึกว่าไม่ได้กอดนายมานานเป็นศตวรรษแล้วนะ เจียงเย่ เราจะอยู่ ฉันจะอยู่กับนายตลอดไป ดังนั้น พวกเรามาลองกันอีกทีได้ดีไหม อืม ฉันจะลองยอมรับใหม่อีกครั้ง ท่านมีพัสดุด่วนมาถึงไปรษณีย์ โปรดใช้รหัส 0201231 มารับของ อาอี้ นายซื้ออะไรเหรอ ส่งด่วนมาถึงแล้ว ซื้อกระดาษชำระลดราคาน่ะ เดี๋ยวฉันออกไปรับ รบกวนนายทำอาหารได้ไหม หิวจะแย่ ไม่ทำแล้ว นายหิวฉันก็หิว นายออกไปรับของเสร็จก็ซื้อข้าวกลับมาด้วยแล้วกัน อ๋อจริงสิ มือถือฉันตกอยู่ที่บ้าน นายอ้อมไปเอาให้ฉันหน่อยนะ ได้สิไม่มีปัญหา นายมันอาเขามีความสุขจะตาย ฉันทำอะไรผิดงั้นเหรอ แต่นายไม่ได้ซื้ออะไรสักหน่อย นายโกหกเจียงเย่ นายทำร้ายเขา ไม่ได้นะ ทำร้ายเขา ฉันกำลังช่วยนายนะ เจ้าทึ่ม สิ่งนี้ถึงแก่ชีวิตเลยนะ ฉันไม่อยากใส่มันติดตัวไว้หรอก นายคิดจะทำอะไร ฉันคิดจะทำให้ชีวิตของเขายุ่งเหยิงสุดๆ จนเหลือเพียงทางที่เลือกเดียว หลังจากเลือกแล้ว ฉันจะเป็นแสงสว่างเพียงอย่างเดียวในชีวิตอันมืดมนของเขา ตอนที่51ฮึ ขุดหาสถานที่ได้ ซอมซ่อห่างไกลความเจริญดีแท้ ไม่ใช่ว่าเป็นสถานที่ อาถรรพ์นะ คุณเองก็เห็นด้วยที่จะหาที่แบบนี้ ผมตั้งใจทำงานให้ปลอดภัย คนที่ตกจากข้างบนลงไปพิกลพิการ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต ทำไมฉันกังวลว่าจู้เจียงเย่ไม่เลือกผมงั้นสิ เตรียมมาตรการปฏิบัติไว้เท่านั้นเอง จะว่าไปแล้วการที่คุณถึงกับกล้าทรยศเจ้านายเพื่อเก็บจู้เจียงเย่ไว้สินะ ผมว่าอะไรก็ตามนั้น พวกเขาไม่พอใจก็ส่งคนมาฆ่าผมไปด้วยก็แล้วกัน จริงสิ ประสิทธิภาพของยาไม่เลว แล้วเมื่อไหร่ผมถึงไม่เห็นตัวผมอีกคนในกระจกล่ะ ตามหลักการแล้ว นี่น่าจะต้องใช้เวลารักษาอีกนาน ได้ งั้นคุณก็พยายามต่อไป ผมมีเรื่องจะคุยกับนายตำรวจคนนี้หน่อย สวัสดียามค่ำคุณฉิง ไม่ได้พบกันนานนะ ปล่อยเป่ยอี้ไปซะ ปล่อยเขาไอ้หมอนี่ เสือกรนหาที่เอง จะให้ปล่อยไปได้ยังไง พวกแกสองคนบ้าระห่าง สะกดรอยมาจนถึงที่สนามแบบนี้ ฉันพูดได้อย่างเดียวเลยว่ารับกรรมที่ทำไว้ก็แล้วกัน แกจะเอายังไง สองเรื่อง เรื่องแรกเอาไอ้นี่ออกให้ฉัน ช่างเถอะ หลิงเยา เมื่อวานเธอบอกว่านาฬิกาจะระเบิดนี่ไว้ นี่ไอ้หน้าอ่อนผลิตใช่ไหม งั้นเราอย่าเสียเวลาเลย ไอ้หน้าอ่อนช่วยแกะไอ้นี่ออกไปที มิฉะนั้นต้องมีคนขาขาด อย่านะ อย่าแตะต้องเขา ได้โปรด อย่าทำเขา งั้นเรื่องนาฬิกาล่ะ ผมช่วยคุณปล่อยเขาก่อน แล้วผมจะช่วยคุณ ไม่ได้ ถ้านายเอามันออกไป ก็จะไม่มีใครควบคุมเขาได้อีก ยุ่งจริง ปิดปากเขาซะ จากนั้นจับให้แน่น เตรียมตัวทำเรื่องที่สอง ได้ ดูนี่ นี่เป็นของที่คนรักของฉันมอบให้ฉัน เหมือนนายไม่มีผิด เราก็ต่างเป็นคนที่ทุกข์ยากเพื่อความรักแค่นั้นเอง คุณนั่นเป็นการควบคุมนะ ไม่เป็นไร ความรักการควบคุมมีอะไรแตกต่าง ฉันแค่อยากให้คนที่ใกล้ชิดฉันไม่ทรยศฉันตลอดไปเท่านั้นเอง ตอนมัธยมต้นจู้เจียงเย่มอบโอกาสให้ฉันครั้งหนึ่ง ฉันก็ตะขบมันไว้ง่ายๆแค่นั้นเอง ตอนที่52คุณต้องสูญเสียเขาไปแน่ ไม่หรอก ดึกแล้ว ไม่ใช่ว่าเกิดเรื่องกับเฟิงอาอี้ระหว่างไปเอามือถือหรอกนะ รู้สึกใจคอไม่ดีเลย รู้อย่างนี้ไปกับเขาด้วยก็ดี เอ๊ะ ฉันไม่ควรขี้เกียจช่วยทำงานให้เขาดีกว่า เอ๊ะ ท่านได้รับอีเมลหนึ่งฉบับ เขตเก่า เทียงฟู่ตึก03เฟิงอี้ เฟิงอี้ ทำไมเฟิงอี้ถึงถูกจากการรวมอยู่กับพวกนี้ได้ หรือว่าไอ้หมอนั่นมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย เจ้าเฟินหนาง ผู้หญิงที่อยู่กับชิงหยาล่ะ ถามหาฉันทำไม ได้ยินว่านายขายฉันให้ชินหยา ฉันน่าประทับใจจริง ดังนั้นคืนนี้ทำให้ฉันสนุกหน่อยเป็นไร คืนนั้นคุณจู่โจมชินหยาแล้วช่วยผู้หญิงคนนี้สินะ จากนั้นก็วางแผนทั้งหมดนี่ใช่ไหม เพื่ออะไร เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว คุณไม่อยากรู้หรือว่า ข้างหลังผมสถานการณ์เป็นยังไง ผมไม่ได้โง่ถึงขนาดจะไม่รู้ว่าพวกคุณให้เลือกหนึ่งในสองคนนั้น ก็แค่คำถามให้เลือกแบบเก่าเท่านั้น แต่ฉันอยากรู้มากกว่าว่าทำไมทำอย่างนี้พวกทำไมว่าทำอย่างนี้พวกคุณจะได้รับประโยชน์อะไร คุณล่ะ ฉันทำกับคุณเหมือนที่คุณทำกับฉันก็เท่านั้นแหละ งั้นทั้งหมดก็คือ